ด้วยปณิธานและจิตวิญญาณของความเป็นครู ผู้ต้องการจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคมในด้านการศึกษาของเยาวชน เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขมากที่สุดของคุณยายเฉลิมจิตกล้าผู้ก่อตั้งโรงเรียน วันสว่างจิตจึงได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ชั่วระยะเวลากว่าสามทศวรรษของการปลูกฝัง บ่มเพาะจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ เติบโตงอกงามเป็นต้นกล้าผลิใบงดงามกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ขยายกิ่งก้าน ผลิดอกออกผลให้ชื่นชม รุ่นแล้วรุ่นเล่า มาณวันนี้ก็ยังคงทำหน้าที่ปกแผ่ร่มเงากว้างไกลออกไปอย่างไม่มีสิ้นสุด วันสว่างจิตไม่เพียงมุ่งให้นักเรียนแต่ละคนได้มีวิชาความรู้ติดตัวเพื่อใช้ในอนาคตเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หากแต่ด้วยหลักการของโรงเรียนก็คือการสร้างสรรค์ให้ผู้เรียนได้มีพื้นฐานที่ดีงาม มั่นคง และถึงพร้อมซึ่งปัญญาแท้ สามารถพัฒนาตนเอง เกื้อกูลผู้คนรอบข้าง ให้เกิดความผาสุกไปได้ด้วยพร้อมๆกัน และสามารถดำรงตนอย่างมีคุณภาพในโลกของอนาคต โรงเรียนให้ความสำคัญกับการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ผ่านทักษะการขบคิดใคร่ครวญ ทักษะการจัดการความสามารถที่จะเผชิญสถานการณ์ การแสวงหาความรู้ แล้วนำความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ เพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองและโลกรอบตัว สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมสมัยกับกาลเวลาในยุคแห่งอนาคต อันเป็นคุณสมบัติของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยระยะเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา วันสว่างจิตได้ตกผลึกทางความคิดเรื่องการศึกษา สั่งสมประสบการณ์เกี่ยวกับพัฒนาการเด็กอย่างรอบด้าน ผนวกด้วยหลักเหตุผลอันจริงแท้ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ ก่อประกอบกันขึ้นจนเป็นโครงสร้างอันสมดุลเพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงของโลกแห่งอนาคต สังคมแห่งการเรียนรู้แห่งนี้ยังคงสืบสานปณิธานต่อไปข้างหน้า เพื่อสรรสร้างให้ลูกศิษย์ของวันสว่างจิตได้เจริญงอกงาม เติบโตทั้งกายและใจ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข พร้อมที่จะดำรงตนอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกได้อย่างสันติ
สำหรับการจัดแบ่งการเรียนการสอนของโรงเรียนวันสว่างจิตนั้น จัดแบ่งเป็น สอง ระดับด้วยกัน ระดับปฐมวัย ได้แก่ ชั้นเด็กเล็ก และชั้นอนุบาล ระดับประถมศึกษา ได้แก่ ชั้นประถมตอนต้น และชั้นประถมตอนปลาย บ้านเด็กเล็ก ชั้นเรียนสำหรับเด็กวัย สองถึงสาม ขวบ
การเรียนรู้ของเด็กวัยนี้ เด็กจะเรียนรู้โดยมีแม่ครูเป็นแบบอย่าง ผ่านกิจวัตรประจำวันที่สม่ำเสมอ สอดรับกับพัฒนาการแห่งวัย อันเป็นการวางรากฐานของการพัฒนารอบด้าน บ้านหลังนี้จึงเป็นการตระเตรียมพื้นที่ให้กับศักยภาพสูงสุดที่แฝงเร้นในตัวเด็กแต่ละคนได้เจริญงอกงาม การจัดกิจกรรมภายในบ้านเด็กเล็กนั้นจะล้อรับไปกับฤดูกาล เทศกาล วัฒนธรรม วิถีชีวิตผู้คนในท้องถิ่น ที่สัมพันธ์กับชีวิตความเป็นอยู่ของเด็ก เด็กจะเรียนรู้ผ่านการเลียนแบบ แม่ครูจะลงมือทำงานต่างๆด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นงานบ้าน งานเกษตร งานครัว งานหัตถกรรม งานเหล่านี้จะช่วยปลูกฝังให้เด็กน้อมรับและเห็นคุณค่าของสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัว รู้จักปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยความรัก ความศรัทธาต่อความจริง ความดีความงามในการดำเนินชีวิต การเล่นของเด็กวัยนี้จะเป็นการเล่นที่เอื้อให้เกิดสมาธิ ความคิด จินตนาการ และการสร้างสรรค์ เด็กจะเล่นได้อย่างเสรี มีอิสระเล่นในห้องเรียน เล่นกลางแจ้งได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย โดยมีท่วงทำนองของจังหวะเวลาที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ จนซึมซาบลงไปในเนื้อในตัวของเด็ก ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น ผ่อนคลาย สงบ เรียบง่าย เพื่อให้เด็กมีความมั่นคง ปลอดภัยภายในจิตใจ เกิดเป็นความงดงามตามวัยอย่างเป็นธรรมชาติ และที่เป็นไปทั้งหมดนี้ เพราะวันสว่างจิต มีเป้าหมายในการสรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ที่ต้องการปลูกฝังให้เด็กเป็นคนดี รักการเรียนรู้ มีค่านิยมทางวัฒนธรรมอันดีงาม รู้จักโน้มนำเอาสติปัญญา ศักยภาพ ความสามารถ ทักษะ ความรักชอบชื่นชม มาใช้ได้อย่างเป็นสุข และสร้างสรรค์ ก่อเกิดประโยชน์แก่ตน สังคม และโลก ตระหนักถึงการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติสุข อันเป็นการพัฒนาคุณค่าของมนุษย์ที่แท้จริง และเมื่อใดก็ตามที่ศิษย์ของวันสว่างจิต ได้ก้าวออกจากสถานศึกษาแห่งนี้ เพื่อไปเริ่มต้นการศึกษาณที่แห่งใหม่ พวกเขาก็จะได้รับการยอมรับจากสังคมภายนอก ว่าเป็นคนดี มีปัญญา พร้อมสร้างสรรค์สิ่งดีงาม อันเป็นคุณลักษณะสำคัญของนักเรียนที่จบการศึกษาจากวันสว่างจิต